สวัสดีครับ ผมทีจาก SC Film Crew และนี่คือ Mercedes-Benz GLA200 AMG Dynamic เราจะไปทดสอบกันว่า รถคันนี้น้ำมัน1ถังวิ่งได้กี่กิโล พร้อมแล้วไปดูกันเลย
สวัสดีครับ เพิ่งเติมน้ำมันเสร็จนะครับผม คอมบอกว่าวิ่งได้อีก 522 กิโลเมตรนะครับ นี่รีเซ็ตแล้วเรียบร้อยเป็น 0 กิโลนะฮะ ก็เดี๋ยวเริ่มเดินทางไปนครราชสีมากันนะครับ เดี๋ยวอัปเดตเป็นระยะระยะไปเนาะ ไปกันดีกว่าไป่ะ
ตอนนี้นะครับขับมาแล้ว 100 กิโลเมตรเต็มๆนะฮะ น้ำมัน ตลกตรงที่ว่าตอนแรกเราเติมไปเราบอกว่าน้ำมันอยู่ที่ 500 กว่าใช่ไหม ตอนนี้นะครับคอมโชว์ว่าวิ่งได้อีก 619 กิโลเมตร ถามว่าทำไมมันถึงขึ้น เป็นเพราะว่าพอเราเริ่มขับไปเนี่ยอัตราการกินน้ำมันณปัจจุบันเนี่ยมันก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆนะฮะตัวขีดน้ำมันเองนะครับก็ ยังไม่ลงเลยก็ยังขึ้นว่าเต็มอยู่นะครับแต่ใดก็ตามเรามาพูดถึงเรื่องสเปครถคันนี้กันหน่อยดีกว่า สำหรับเครื่องยนต์นะครับเครื่องยนต์ของคันนี้เป็นเครื่องยนต์ 1.3 ลิตร 4 สูบเรียง พ่วงมากับเทอร์โบนะครับให้แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 163 แรงม้า และแรงบิดสูงสุดที่ 250 นิวตันเมตร เยอะมากๆจากเครื่องขนาดแค่นี้นะครับ คันนี้เนี่ยเป็นเครื่องยนต์ที่เล็กก็จริง แต่เป็นเครื่องยนต์ที่ต้องบอกว่าตอบสนองได้ดีมากๆ เป็นเครื่องยนต์เดียวกันที่ใช้กับ GLB 200 แล้วก็ A200 นั่นเอง
สวัสดีผมซันเอซีมคูนะครับ และเรามาอยู่กับทีนะฮะ
เย่สวัสดีครับ
เดี๋ยวผมจะมาพูดในมุมของคนที่เคยขับ A Class GLB และคันนี้ GLA เครื่อง 1.3 ทั้ง 3 คัน 3 รุ่น 3 สไตล์ 3 แบบ แต่ละคันต่างกันยังไงนะครับ เริ่มจากตัวน้องสุดก่อนแล้วกัน A Class A Class เป็นรถเก๋งที่มีความเตี้ยค่อนข้างเยอะ เพราะเป็นตัวที่เราเอามาเป็นตัว AMG Dynamic กันนะ คันนี้เป็น GLA ก็จะมีความสูงเพิ่มขึ้นมานิดนึง ขนาดตัวรถไม่ได้ใหญ่มากนะครับ ส่วน GLB ก็จะเป็น SUV 7 ที่นั่งไปเลย ก็จะมีความใหญ่ความสูงที่มากกว่า Feeling ต่างกันยังไงบ้างนะ ก็ตัว A เนี่ยจะนิ่งไปเลยด้วยความที่ตัวรถเตี้ยแล้วเป็นดีไซน์แบบสปอร์ตนิดนึงอะนะ แล้วพอเป็นตัว GLB ก็จะมีความสูงที่เพิ่มขึ้นทำให้มันมี body roll ที่เยอะกว่า แต่ก็ด้วยความสูงที่เพิ่มขึ้นก็จะขับในประเทศไทยได้สบายขึ้นนะ ส่วนคันนี้ครับ จากที่ลองขับมา มองว่าเป็นจุดกึ่งกลางที่พอดีมากๆ เพราะ A ขับสนุกมากๆ และ GLB ก็ขับนุ่มสบายมากๆ A มีปัญหาคือมันเตี้ยเกินไป GLB มีปัญหาว่ามันสูงเกินไป คันนี้ เป็นจุดกึ่งกลางที่ไม่สูงจนเกินไป ไม่เตี้ยจนเกินไป เก็บของได้โอเค นั่งได้สบาย ดีว่ะ เก็บครบเลยเนี่ยเครื่อง1,300เนี่ยช่องเราเนี่ย ใครยังไม่เคยไปดูนะครับ ก็สามารถกดลิงก์ตัว i ด้านไหนด้านนี้ได้นะครับผม
โอเค กลับมาแล้ว ใดๆก็ตามเนี่ยต้องบอกอย่างนี้นะว่า รถคันนี้ถึงจะมีเครื่องยนต์ที่เล็ก แต่ตอบสนองได้ดีมากๆ ให้ character เบนซ์ที่ชัดเจนมากๆ แล้วก็ต้องบอกอย่างนี้ ถึงจะเครื่องยนต์เล็กลงเนี่ย แต่ว่ามันไม่ทิ้งห่างจากรุ่นพี่อื่นๆใน Mercedes-Benz เลยนะครับ คุณซื้อรถราคาเท่านี้ คุ้มไหมคุ้ม แต่คำถามที่ผมสงสัยอยู่ตอนนี้ก็คือว่าเครื่องยนต์เล็กลงเนี่ย ประหยัดขึ้นไหม อันนี้ก็เดี๋ยวเราจะไปหาคำตอบกันในคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวไปอัปเดตต่อไป ตอนนี้ตัดไปก่อน บ๊ายบาย ตอนนี้นะครับเรามาถึงจุดหมายกันแล้วนะครับ ก็คือจังหวัดนครราชสีมานั่นเอง เราวิ่งไปแล้วนะครับ 150 กิโลเมตร แล้วก็คอมยังบอกว่า คันนี้ยังวิ่งได้อีก 583 กิโลเมตรเนาะ ก็ตอนนี้นะครับทำธุระกันเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราก็กลับกรุงเทพกันดีกว่า เดี๋ยวอัปเดตกันต่อนะครับ ไปติดตามกัน
สวัสดีครับ อัปเดตกันนะครับ ตอนนี้ถึงกรุงเทพแล้ว จะเห็นได้ว่าน้ำมันก็เกือบครึ่งถังเนาะ คอมบอกว่าวิ่งได้อีก 396 กิโลเมตรนะครับ แล้วก็ นี่วิ่งจากที่นู่นเนี่ย 184 กิโลเมตร แต่ว่าอันนี้เดี๋ยวผมไปอัปเดตตอนท้ายคลิปอีกทีว่าเลขจริงๆเนี่ยมันเท่าไหร่เนาะ แต่ว่า average นะครับ บอกว่าวิ่งได้ 6 ลิตรต่อ 100 กิโลเมตร วันหน้าจะมีทริปไปพัทยาอีกเนาะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันวันต่อไปนะครับ
วันนี้เป็นวันที่ 2 แล้วนะครับ ที่อยู่กับเจ้ารถ GLA200 นะครับผมวันนี้เราจะขับไปทำธุระกัน แล้วเดี๋ยวเราก็จะอัปเดตเรื่องน้ำมันกันเป็นระยะระยะเหมือนเดิมเนาะ งั้นไปก่อนนะ บ๊ายบาย
โอเคครับ สวัสดี อัปเดตกันอีกรอบ อันนี้เพิ่งขับถึงจุดหมายนะครับ ก็ขับไปนิดหน่อย 14 กิโลเมตรนะครับ average อยู่ที่ 7.6 ลิตรต่อ 100 กิโลเมตร เดี๋ยวแปลให้เนาะ ใส่ไว้ด้านล่างตรงนี้ ใดๆก็ตาม อยากจะพูดนิดนึงว่า คันนี้มีฟีเจอร์หนึ่งที่ผมชอบมากๆ นั่นก็คือ นี่เลย ไอ้ Dynamic เนี่ยแหละ มันคือโหมดการขับขี่นะครับ นี่เราจะให้ดู ก็จะมี Individual Sport Comfort แล้วก็ Eco นะครับ นี่เลือกให้ดู นี่มี Sport มี Individual Sport Comfort แล้วก็ Eco นั่นเอง ผมเนี่ยชอบโหมด Eco มากๆ คือ มันทำให้ตัวรถเนี่ย ไม่ต้องบอกอย่างนี้ มันทำให้เครื่องยนต์ของรถเนี่ยตอบสนองได้ แบบประหยัดมากขึ้นเนาะ แต่ว่า ไม่ได้แปลว่าเวลาเราใส่โหมด Eco แล้วรถจะไม่มีแรงนะ ก็ยังมีแรงอยู่ แต่ว่ามันจะตัดคันเร่งออกนิดหน่อยเนาะ ก็ทำให้รถเนี่ยประหยัดน้ำมันมากขึ้น ยิ่งเวลาวิ่งทางไกลเนี่ยเห็นได้ชัดเจนมากๆเลย เนี่ยถ้าเราไปที่หน้าปัดเนาะ แล้วเราก็เลื่อนเดี๋ยวนะ นี่เดินขึ้น ก็จะเจอหน้านี้นะครับ มันจะบอกว่าตั้งแต่เราเริ่มวิ่งเนี่ย เราประหยัดไปได้กี่กิโล ก็คือหมายความว่าเราเพิ่มระยะให้กับตัวรถได้อีกเท่าไหร่นะครับ อย่างตอนนี้ผมเพิ่มไป 1.7 แล้ววิ่งแค่ 14 แล้วเพิ่มได้อีก 1.7 นี่โหคุ้มมาก เมื่อวานนี่รู้สึกขึ้นไปเยอะพอสมควรเหมือนกัน แต่ผมก็จำไม่ได้เนาะ แต่ยังไงก็ตามนะครับ อยากจะบอกว่าถ้าคุณต้องการความเร็วและความแรงเนี่ย ก็เข้าโหมดสปอร์ตได้เหมือนกัน เวลาเข้าโหมดสปอร์ตเนี่ย รอบเนี่ยมันจะตีขึ้นไปประมาณ 2,000 เนาะ ก็จะให้การตอบสนองของตัวรถที่มากยิ่งขึ้นนะครับ นี่เดี๋ยวถ่ายให้ดูกันนิดหน่อยนะครับว่าโหมดสปอร์ตเนี่ยมันจะเป็นยังไง นี่นะฮะ กด ไป 100ไม่ถึง100นะครับ แต่ว่าจะสังเกตได้ว่ารอบเนี่ยมันจะคงไว้ที่ประมาณ 2,000 2,500 เนาะ ก็จะให้การตอบสนองของเครื่องยนต์ที่ รวดเร็วมากขึ้นเนาะ ถ้าใครชอบโหมดสปอร์ตนี่ ต้องจัด ใครชอบรถแรงๆเนี่ยจัดเลย สวัสดีครับ วันที่ 3 กันแล้วที่อยู่กับ Mercedes-Benz GLA 200 AMG Dynamic นะครับ วันนี้ ขับทางไกลอีกแล้ว วันนี้เราจะขับไปเที่ยวที่พัทยากันนะครับ ก็เดี๋ยวอัปเดตกันอีกที ตอนนี้เพิ่งสตาร์ทเครื่อง รอเครื่องกำลัง warm อยู่ คอมพิวเตอร์เนี่ยบอกว่าวิ่งได้อีก 252 กิโลเมตรนะครับ น้ำมันต่ำกว่าครึ่งถังนิด นี่เลย นะครับผม ไปดูกันว่าวันนี้จะขับแล้วเป็นยังไงนะครับ อัปเดตนะครับ ตอนนี้วิ่งมา 94 กิโลเมตรแล้วนะครับ แล้วก็อย่างที่เห็นนะครับ น้ำมันลงเหลือจะ 25% แล้ว เราก็ยังเดินทางกันต่อไปนะครับ เดี๋ยวไปอัปเดตกันต่อ ไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีครับ อัปเดตกันอีกแล้วนะครับ ตะกี้ขับมาสักพักแล้ว นี่เราขับไป 197 กิโลเมตรแล้วนะครับ ตอนนี้นี่จะให้ดูว่าน้ำมันมันขึ้นเป็นสีเหลืองแล้วนะครับ แล้วตะกี้ก็มี notification ขึ้นมาบอกว่า reserve fuel นะครับ ตอนนี้เราขับอยู่ที่ประมาณ 6 ลิตรต่อ 100 กิโลเมตร คาดว่าน่าจะประมาณ 13-14 กิโลต่อลิตร ไม่แน่ใจเดี๋ยวใส่ไว้ให้ข้างล่างเหมือนเดิมเนาะ ฮัลโหล จะบอกว่าเราแอบโกงกันนิดนึง ก็คือเรา ไปเติมน้ำมันมาน่ะ เพราะว่าตะกี้พอออกจากร้านอาหารนะครับ มันขึ้นแบบมันไม่เหลือแล้วอะ แต่ว่าไม่ต้องห่วง ผมจดไว้แล้วว่าน้ำมันเท่าไหร่เนาะ ก็เดี๋ยวน้ำมันความจุของคันนี้ก็คือ 43 ลิตร เดี๋ยวเราไปคำนวณให้ว่าจริงๆแล้วอ่ะมันควรจะวิ่งได้เท่าไหร่จาก average ที่เราวิ่งมาเนาะ ซึ่งก็จดไว้แล้วเหมือนกัน ครับผม ไปก่อนละ โอเคครับ เราไปสรุปกันดีกว่าว่าเจ้า Mercedes-Benz GLA 200 AMG Dynamic เราวิ่งไปทั้งหมดกี่กิโล สำหรับวันแรกนะครับ เราวิ่งไปทั้งหมด 367 กิโลเมตรนะครับ ซึ่งเส้นทางก็คือวิ่งจากกรุงเทพไปนครราชสีมานะครับ ซึ่งเส้นทางก็จะเป็นระยะทางไกลเนาะความเร็วค่อนข้างคงที่นะครับ มีตัวเมืองบ้างนิดหน่อยนะครับ วันที่ 2 เราวิ่งไปทั้งหมด 51.6 กิโลเมตรนะครับ เส้นทางที่วิ่งเป็นในตัวเมืองกรุงเทพหมดเลยนะ ก็ มีการทดสอบในตัวเมืองกันด้วย แล้วก็วันที่ 3 นะครับ เราวิ่งไปทั้งหมด 233 กิโลเมตรนั่นเอง ซึ่งเส้นทางที่วิ่งนะครับเป็นกรุงเทพพัทยานะครับ ก็จะมีตัวเมืองกรุงเทพ ตัวเมืองพัทยา แล้วก็บวกกับมอเตอร์เวย์ด้วยนะครับ ระยะทางที่วิ่งทั้งหมดนะครับก็คือ 651.6 กิโลเมตรนั่นเอง แล้วก็น้ำมันที่ใช้นะครับเป็นน้ำมันแก๊สโซฮอล์95 ใช้ไปทั้งหมด 35 ลิตรนะครับ ซึ่งถ้าคำนวณอัตราการกินน้ำมันแล้วเนี่ยตกอยู่ที่ 18.6 กิโลเมตรกันเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งบอกว่าเยอะมากๆนะครับ ถ้าคันนี้นะครับวิ่งจนหมดถังเนี่ยจะวิ่งได้เต็มๆเลย 800 กิโลเมตรนะครับ โอ้โห เยอะมากๆ คือไม่น่าเชื่อเลยว่าเจ้าตัวเครื่องยนต์ 1.3 ลิตรเทอร์โบเนี่ย จะวิ่งได้ประหยัดมากขนาดนี้ แล้วคุณยังได้ขับรถเบนซ์ซึ่งสำหรับผมเนี่ยผมมองว่าคุ้มมากๆนะครับสำหรับระยะเวลาทั้งหมดที่ผมใช้อยู่กับมันนะครับ 3-4 วันที่ผ่านมา ผมรู้สึกว่าเจ้า Mercedes-Benz GLA 200 AMG Dynamic เนี่ยเป็นรถที่ใช้งานง่ายมากๆ ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่เก็บของหรือว่าพื้นที่การใช้สอยภายในตัวรถ คุ้มมากจริงๆสำหรับใครที่สนใจเจ้ารถคันนี้นะครับ ตอนนี้ราคาอยู่ที่ 2.48 ล้านนะครับ ก็สามารถไปดูในเว็บไซต์ของ Mercedes-Benz Thailand ได้ อย่างไรก็ตามนะครับ ขอขอบคุณ Mercedes-Benz Thailand ที่ให้ยืม Mercedes-Benz GLA 200 AMG Dynamic คันนี้มาขับกันด้วยนะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง The SC Film Crew กันด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วย แล้วก็ยังมีช่องทาง IG และ Facebook The SC Film Crew กันด้วยนะครับ แล้วก็มี IG ของ Sunny มีทีวลงนะครับ แล้วก็มีพี่แจ็คกี้มาช่วยถ่ายกันด้วย เดี๋ยวใส่ลิงก์ไว้ด้านล่างเลยนะครับ สำหรับวันนี้ขอลากันไปก่อน สวัสดีครับ
ก็เดินออกเลย